อ่ามาดูเด็กๆนักเรียนจบการศึกษากันนะคะ เขาก็ฉลอง เด็กนักเรียนจบมัธยมปลายแล้วไหนดูซิฉลองอะไรกัน ผ่านไปหลายคันมากเป็นสิบสิบคันเลย ประมาณว่าจบม หก แล้วหนูเป็นผู้ใหญ่แล้วค่ะ
มาแล้ว
เอด้าก็มาดูด้วยเหรอ
มันมาแล้วตัวตัว
อ่ามาแล้วมาแล้วขับเป็นแทรกตู้เลยเหรอ อืม ส่วนลูกก็สนใจเลยลูกสนใจรถแทรกเตอร์ ลูกบอกว่าเหมือนที่ไทยแลนด์เลย <laughs> เหมือนตรงไหนคะโอ้โห เด็กนักเรียนเห็นไหมก็ต้องมีหมวกขาวทุกคนนะคะ โอ้โหแทรกเตอร์นี่สวย หมดแล้วอ่ะ อะไรเหมือนที่ไทยแลนด์
แล้ว
จบแล้ว มีเปิดเพลงเสียงดังเลยไหม วันนี้พาวินกับเอด้าจะมาว่ายน้ำกันนะคะ แล้วก็ผ่าน
มันมันมัน
ผ่านเขาเฉลิมฉลองจบการศึกษาพอดี
มันชอบเสียงดัง
จบ มปลาย จบมหก ก็เหมือนกับว่าเป็นผู้ใหญ่แล้ว เดี๋ยวจะออกไปหางานทำแล้ว บางคนก็จะเรียนต่อ บางคนก็หางานทำหารายได้พิเศษไปด้วย เรียนไปด้วย พาวินก็เห็นแทรกตู้ตื่นเต้นใช่ไหม ตื่นเต้นพาวินเห็นแทรกตู้
ฉันเห็นพวกตู้แต่มันเชื่อไม่พูด
มันหมดแล้วเมื่อกี้มันไปหมดแล้วตอนที่ป๊าป๊ามาเมื่อกี้คันแรกเลย เราเห็นหมดแล้วลูก
เอ้าอันนั้นเปิด
Gammal
มัน
gammal bil ไง
อันนั้นเปิด
อืม อุ้ยรถอันนี้สวย อ่า เด็กๆก็ทำรถอะไรออกมาดูสิ จบการศึกษาแห่กันเองอ่ะลูก เขามาญาติพี่น้องเขามาเฉลิมฉลองลูกหลาน
เอาป๊าป๊า
จบการศึกษากันสนุกสนาน
ป๊าป๊าไปแล้ว
สนุกไหม อ่าจะไปบอด้ายัง ไปบอด้าเข้ายัง
เข้าแล้ว
อ่าโอเค bye bye